ขอเปลี่ยน จากไอเดียมาเป็นแบบร่าง จากแบบร่างกลายเป็นของจริงครับ โอ้พระเจ้าไวอะไรขนาดนี้ เราครับให้อำนาจการควบคุมสรรพเสียงในโลกนี้ อยู่ในน้ำมือของคุณครับผม ด้วยสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ครับ จากขอเปลี่ยนครับ มีที่นี่ที่เดียวครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับผมคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้ว ไปเจอกับสิ่งประดิษฐ์กันเลย น้องจ๋าออกมาจ้ะ นี่มาอะไรกันเนี่ย
คนเยอะแต่ว่าก็โอเคนะ
พระเจ้านี่มันคือสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ประจำสัปดาห์นี้ครับ
เออ
มันมีชื่อว่าเคสมือถือเงียบกริบ
ไปสิ
สำหรับวิธีการใช้ครับเจ้าเคสมือถือเงียบกริบนะครับ หนึ่ง สอดมือเข้าไปด้านล่างเคสมือถือครับ อย่างง่ายดายนุ่มนวลครับ สอง ดันมือขึ้นมาครับ ให้พ้นช่องบริเวณกลางเคสครับ สาม จับมือถือครับของคุณนั้นครับ ให้เข้าที่เข้าทางครับ และพร้อมที่จะใช้งานครับ สี่ สนทนากับปลายสายครับ โดยไม่แคร์เสียงรอบข้างรบกวนอย่างแน่นอนนะครับผม แค่นี้ปัญหาเสียงกวนใจก็จะหมดไปครับ เงียบกริบเงียบกริบจริงๆครับผมผู้ชมดูครับเคสมือถือครับนี่ครับที่ทำให้คุณนั้นรีเสียงรอบข้างลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ
อืม อ๋อเหรอ เออ อีกครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ตัวเคสครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมอนอิงครับผมนี่ในสไตล์
เออรอได้ มีของกินตั้งเยอะ
minimalist โอ้โหสุดยอดครับ
มีเค เอฟซี อะไรเงี้ย
เรียบหรูมีสไตล์เส้นใยธรรมชาติหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ฟูจิ food court ก็ดีนะ
ครับผมสามารถกั้นเสียงจากภายนอกครับมิให้มารบกวนการพูดคุยของคุณครับต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่คุณไม่ต้องก้าวขาออกจากที่นั่นเลยแม้แต่เล็กน้อยครับผมนี่ตัวหมอนครับ
เออ อยากกินอะไรอ่ะ อ๋อเหรอ เออเดี๋ยวค่อยมาเลือกก็ได้ น้ำปั่นก็ดีนะ แค่สิบสิบห้าบาทเอง อืม
ทำจากวัสดุอย่างดีครับช่วยดูดซับเสียงรบกวนรอบด้านครับต้องบอกเลยครับว่าเคสของเรานั้นใช้ได้กับมือถือทุกยี่ห้อในโลกนี้ครับผมเว้นโทรศัพท์สาธารณะอย่างเดียวครับนี่
เหรอเราเลิกกี่โมงอ่ะ เออ อยู่ได้อยู่ได้อีกตั้งนาน เหรอ อืม
รวมไปถึงครับแท็บเล็ตก็ใช้ได้ดีไซน์พกง่ายสบายหายห่วงไปได้ทุกที่ครับผมแถมยังใช้แทนหมอนนอนสบายได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจจริงๆ
ก็ เดี๋ยวรอข้างบนละกันอยู่ชั้นห้า ก็ลงสถานีอโศกออกมาแล้วก็เดิน เดินขึ้นบันไดเลื่อนมาเลย
สุดยอด
หมอนเป็นเครื่องนอนอย่างหนึ่งที่ใช้หนุนศีรษะเวลานอน หรือใช้ประโยชน์อื่นๆ เช่น ใช้กอด หรือใช้อิง หมอนถูกประดิษฐ์ขึ้นมาในหลากหลายรูปแบบ มีรูปทรงที่หลากหลาย ส่วนใหญ่ทำจากผ้าเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า และยัดด้วยวัสดุ เช่นนุ่น ขนเป็ด หรือเส้นใยโพลีเอสเตอร์ ในประเทศไทย หมอนแต่ละภูมิภาคก็มีเอกลักษณ์ต่างๆกันไป เช่นหมอนสี่เหลี่ยมทางภาคอีสาน หรือหมอนขวางทางภาคกลางเป็นต้น
นี่ครับเคสมือถือเงียบกริบของเราครับสุดยอดครับเป็นไงฮะใช้แล้วเนียนไหมฮะคุณฮะ
พุทคอนไม่หลายร้าน
โอ้โหคุณผู้ชมครับท่ามกลางที่คนเยอะแยะขนาดนี้ครับผมพูดกับเธอเธอยังไม่ได้ยินเสียงผมเลยครับคุณผู้ชมแสดงว่าของเขาดีจริงสุดยอดเลยอ่ะโอ้โห เยี่ยมจริงเลยคุณผู้ชมเยี่ยมเลย
ที่รัก ที่รัก
อุ้ย อุ้ยแฟนมา
ที่รัก
เอาแล้ว
ตัวเอง
เฮ้ย
นี่ใครอ่ะ
เฮ้ย
เออ
อย่าโกรธเลยพี่พี่เขาให้สิ่งนี้มา
เออคือ อ่าคือ
เจ๋งมาก
ถามทำไมฮะ
อืม น่ารัก
โอ้ สรุปเป็นเพื่อนกระเทยเหรอเนี่ยไม่ใช่แฟนเหรอ
บ้า เป็นแฟนกัน
อ้าว อะไรของมันวะเนี่ย
ขอนะ
อ่ะค่ะอ่ะอ่ะ เอา นั่นแหละครับคือเคสมือถือเงียบกริบของเราครับคุณผู้ชมสุดยอดนวัตกรรมของ เดี๋ยวเอาไปด้วย โอ้ยบ้าขโมยแจ้งความแจ้งความก่อน ฮัลโหลครับ ฮัลโหล คุณตำรวจคุณตำรวจ ฮัลโหลได้ยินไหมฮะฮัลโหล นี่ไง คนเยอะไม่ได้ยินอีกตายละเอางี้คุณผู้ชมไปฟังความคิดเห็นของคนอื่นดีกว่าว่าเขารู้สึกไงกับไอ้เคสมือถือเงียบกริบของเรานี่ไปฟังเลยครับผม แจ้งความก่อน พี่ใหม่คิดว่ามันแก้ปัญหาได้ไหมฮะ
ไม่น่าจะได้ ไม่เงียบเลย
ไม่เงียบยังไงอะเงียบออก
ของนี้ไม่น่าเกิดมาได้นะคะ
มันปลวกอะพี่
อะไรนะฮะ
มันปลวกมาก
มันปลวกคืออะไรฮะ
แนะนำว่าอย่าทำดีกว่า
อย่าทำดีกว่า
อย่าว่าแต่ทำเลยคนคิดออกมาคิดได้ไงอะ
มันใหญ่เทอะทะไหมคะเราจะเดินคุยอย่างนี้เหรอคะ
มันเทอะทะใช่ไหมฮะ
ใช่
มันใหญ่ไปอะมันใส่กระเป๋าแล้วมันแบบเนี่ยดูดิครึ่งกระเป๋าเลยอะ
คือมันใหญ่ไปเหรอ
มันใหญ่แล้วมันก็แบบ
แล้วมันเงียบจริงเราถ้าลองแนบดูมันเงียบไหมเงียบไหม
คนปลายสายเงียบไปเลยอ่ะยิ่งไม่ได้ยิน
คนปลายสายเงียบอีกนะครับผม
เราว่าเอามาเหมาะกับนอนมากกว่าปะ
อ๋อ
ถ้าแบบมีของอย่างนี้ออกมาชิ้นเดียวบนโลกหนูคงไม่ซื้ออะพี่
อ๋อ
แจกฟรีหนูคงกระทืบทิ้งอะ
เราคิดว่ามันมันมีข้อดีไหมฮะหรือว่ามีข้อเสียอย่างเดียวเลย
มันอาจจะดีตรงที่เมื่อกี้ปิดเสียงได้โอเคแต่ให้เราเดินคุยอย่างนี้คงไม่ไหวอะค่ะ
คิดว่ามันมันใช้ได้จริงไหมครับ
มันใช้ได้จริงถ้ามันขนาดเล็กกว่านี้นะคะ
อ๋อ
อาจจะแบบว่า พัฒนามันให้มันเป็นขนาดเล็กลง ขนาดแบบว่าขนาดแต่ละโทรศัพท์อย่างนี้นะคะ
อ๋ออยากให้มันเล็กลง
เสียงคนพูดจะหายค่ะไม่ได้ยินเลย
เสียงคนพูดหายจริงเหรอ
จริงๆไม่ได้ยินเลย
ไม่จริงหรอกผมไม่เชื่อหรอก เอางี้เดี๋ยวผมลองโทรเข้าเบอร์คุณมดดีกว่าจะได้รู้ว่าคุยกันได้จริงหรือเปล่า เบานะครับพี่
มันใหญ่นะ
อ๋อมันใหญ่ใช่ไหม
มันบดบังความสวยของเราหมด
อ๋อ สำคัญตรงนี้นี่เองมันบดบังความสวย
แต่จริงๆเราก็ก็ก็คงโอเคมั้งถ้าเกิดว่าแบบปิดจริงๆ
อ่าอ่าเอาเป็นไง
จริง
ใส่กระเป๋าหนูยังไม่ได้เลยพี่บางคนเขาคงนึกว่าหนูไปนอนในที่ทำงานปะหนูว่าไม่ไหวอ่ะ
หมายความว่าไงครับมันไม่ดีตรงไหนฮะ
มันเป็นเคสใช่ไหมคะแบบพี่จะไปพี่จะไปเที่ยวอย่างงี้พี่จะเอาเคสใส่กระเป๋าเคสอันพวกนี้ไม่พกดีกว่าป่ะคะพี่
ครับ อ๋อคือมันใหญ่
มันใหญ่เกินไปป่ะคะหรือว่าถ้ามันลำบากขนาดนั้นกลับไปคุยที่บ้านแค่โทรศัพท์อะค่ะ
นี่ครับนิยามของวันนี้เลยครับถ้ามันลำบากขนาดนั้นไปคุยที่บ้านดีกว่าแบกมาทำไม โอ้ทิ้งไปเลย ขอบคุณนะครับทุกความคิดเห็นนะครับที่มีมาให้กับรายการของเรานะฮะอยากให้คุณผู้ชมที่ดูรายการเราครับใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะๆครับกับสิ่งรอบตัวสิ่งใกล้ตัวครับบริหารสมองครับนี่ดูอย่างนี้ครับข้างหลังเป็นแมวน้ำเห็นไหมฮะแมวน้ำเนี่ยเขาถูกแฟนทิ้งมานะครับนี่แฟนเป็นคนไทยด้วยแฟนชื่อแอ๋วว่ายน้ำมาจากขั้วโลกมาตามหาแอ๋ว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  นี่นะครับความคิดสร้างสรรค์นะครับผมช่วงหน้าไปดูดีกว่าว่าความคิดสร้างสรรค์ทำอะไรได้อีกบ้างในรายการขอเปลี่ยนสักครู่เดียว แอ๋วอยู่นู่นเมื่อกี้เห็นเดินไปนู่น
ปลาร้าเป็นก้อนเนี่ยจะต้องทำแบบไหนจะต้องใช้แป้งอะไร จะต้องใช้ปลาน้ำหนักเท่าไหร่เพื่อนเพื่อนที่ที่ทำงานวิจัยด้วยกันหรือว่าเพื่อนๆที่มาดูเนี่ยเขาก็แบบยี้นะแบบว่าแสดงอาการที่แบบว่า รับไม่ได้นะปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย